Take 2 3 2 1สวัสดีคนดูกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับเกม Stumble Guys นะครับคนดู เป็นเกมคั่นเวลานะจากการเราเล่นเกม Racing Master ไป 10 กว่า part รอบนี้เรามาเล่นเกมนี้กันเลย เอาจริงๆมันเล่นกับเพื่อนได้นะครับคนดูมีทั้งจัดอันดับ มีทั้งเล่นคู่เล่นเดี่ยว มันเหมือนเอาชีวิตรอดจากการหลบหนีสิ่งอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ สิ่งอุปสรรค ในเกมนี้ สามารถปรับแต่งตัวละครได้ด้วยจะเอาเป็นอะไรดีวะเอ้ยรับเอาเป็นนักดับเพลิงดีกว่า นักดับเพลิงน่าจะเฟี้ยวอยู่ ความสามารถตัวนี้ไม่มีเลย ต้องใช้50โทเค็นในการแลก กลายเป็นนักดับเพลิงเว้ย ไปดูกันทุกคนถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์นะครับแล้วไป let's go มา ดูดิ มาเว้ยมาสุ่มด่านให้ด้วยนะ มาสุ่มด่านให้ด้วยโอ้โหด่านนี้อย่างยาก โอ้โห อย่างยาก3 2 1ไป แต่ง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  อุ้ยสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮียลูกกระสุนปืนใหญ่เต็มเลย เฮ้ยเฮ้ยเอ้า เอ้ยอึ๊บไป เฮ้ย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 เฮียกระสุน เฮียกระสุนกระสุน เฮียกระสุน โอ้โหลูกกระสุนปืนใหญ่เยอะจังวะ อ้าวตกแมป ตกแมปตาย ตกแมปเฉย โอ้ ไม้ไหล ไม่ได้เอามา
นี่เอามาไอ้เหี้ยตอแหล
ของไอเลน ตกรอบ โอ้ เปิดมาตกรอบตั้งแต่แรกเลย เดี๋ยวแก้มือใหม่ เล่นนะ สุ่มด่านเล่น เอาชีวิตรอด โอ้โห อย่างยากด่านนี้ เล่นข้างบนนี่ก่อนวะ ไอตัวหน้าหีเนี่ยอุ้ย ขออนุญาต เซ็นเซอร์นะคำเมื่อกี้ เกมนี้มันมีโฆษณาด้วยเหรอวะ บัมเบอร์กายเนี่ย
เกมกากอะ
เฮ้ยอย่าไปดูถูก มาครับรอบนี้เจอกับด่านอะไร
ไม่รู้ถ้าเรารู้หมด
โอ้รอบนี้เจอกับด่านเดิม ด่านเดิมอีกแล้ว
เกมพวกคล้ายๆ Fall Guy ชอบ Fall Guy
ไปครับทุกคน
ก็ Fall Guy ก็แบบ
หนิงกันนิ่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 ง
แบบ parkour ผ่านด่าน
โอ้ยโอ้ยโห เฮ้ย
ไม่มีห้าเลยแค่ผ่านด่าน
สวย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอียเจ็บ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  โอ้ยมันกระโดดไม่ไปด้วยมาโทษถัง เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยสวยตีไปข้างหน้าเอ้ยอึ๊บอึ๊บสวย ว้าว แม่จ๋าช่วยหนูด้วยอึ๊บกระโดดครับกระโดดกระโดดอุ้ย กระโดดอีกที โอ้ <gasps> โหตกแมปตาย ใจเย็นใจเย็นฮึบ เอากระโดดไม่ไป เฮ้ย เฮ้ยสวยครับผ่านไปได้ด้วยดี จังหวะนี้อึ๊บกระโดดขึ้นไปอึ๊บ สวยเหน่งกันเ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 น่ง นี่ไง อีกคนเดียวอีกคนเดียวขออีกคนเดียวครับ ใครมันจะถึงเส้นชัยก่อนเรียบร้อยครบเรียบร้อย12คน ไม่มีใครสู้น้องกายเราได้เลยสักคน บอกแล้วผมมันโหดโหดสัตว์รัสเซีย มาครับเหลือผู้เล่นอีก12คน โอ้ยเป็นส่วนน้ำประตูเน็กเวิร์ดอเมซอน เยลลูเอาเรื่อง จังหวะนี้เราก็ต้อง เหน่งกันเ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 หน่งกันเน่งกันเน่งเหน่งกันเน่งกันเน่งอุ้ยผ่านมาได้เฉย ไปครับกระโดดแทมโพลีนไปหนึ่งที ฮึบ อุ้ยเอ้าไอ้เหี้ยหัวติด ฮึบ ลงไปเลยเลย มา อย่าหลุดจากสระก็พอคนดู อย่าหลุดจากสระก็พอ อย่าหลุดจากสระก็พอครับ คนดูทั้งหลาย เอ้าเหี้ยตกแมปตาย เฮ้ย ไปดิ อย่าให้มันได้ชนะเราไปเป็นอันเด็ดขาดเว้ยคนดู เฮ้ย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 อุ๊บกระโดดไปหนึ่งที เฮ้ยอุปสรรคเยอะว่ะอุปสรรคเยอะ โอ้ยอุ๊บสวย ไอ้เหี้ยชนะคนแรกเอาเรื่อง เป็นไงล่ะ ไอ้นี่ยังตกอยู่ในหลุมดำอยู่เลยอะ โหไอ้นี่ยังไม่ไปไหนเลยคนดู ไปหาโหลดกันได้นะ แต่ก็ข้อเสียก็มีโฆษณาเนี่ยอาจจะเติมยัดโฆษณาไว้ได้อยู่ เรียบร้อยผู้ชนะขาดอีกคนเดียว เรียบร้อยครับนอกนั้นตกรอบ หมดตี เหลือผู้เล่นอีกประมาณ6คนโอ้โหรวมผมด้วยผมเป็นนักกู้ภัยเว้ย ด่านต่อไป เราจะไปเจอกับด่าน โอ้ my god ด่านรังผึ้งห้ามตกนะ จะทำยังไงดีหนิ่งกัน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 นิ่ง เฮ้ยผมอาจจะอยู่เป็นคนแรกของแมปนี้
ว้า
เฮ้ย
เว้ยเอาเว้ย
หนิ่งกันนิ่งกันนิ่งหนิ่งกัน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 นิ่ง
อ่ะก็เนี่ย
มาดิ มาดิมาดิผมยังอยู่ชั้นบนอยู่เลยอะคนดูครับ
ก็มาก็เนี่ย
ก็คิดดู เฮ้ย ผมก็ยังอยู่ชั้นบนอยู่เลยครับ
วัดเลยทีละเส้นทีละเส้นเองหัว
เฮ้ย
เว้ยไม่วัด
เฮ้ยเรียบร้อยชนะเอาเรื่อง รอบสิ้นสุด การแข่งขันอ้าวสรุปได้ที่หนึ่งเฉย เกมนี้ก็ไม่ได้เล่นยากสักเท่าไหร่นะครับคนดูเล่นง่ายมากอ่ะ อุ๊ย อะไรระเบิดวะ เอาเรื่องอ่ะ เอาเกมนี้มีโฆษณาอะไรเนี่ยเอาวง RV มาจากไหนวะเนี่ย ปิดเลย ใช่ครับ <coughs> เดี๋ยวเราลองไปวัดดวงกันอีกสักเกมหนึ่ง สนุกดีว่ะคนดู มาด่านนี้เราเจอกับสุ่มกับด่านอะไร โอ้โห ด่านขี้โคลนเนี่ยด่านเนี้ย ไปครับทุกคนเริ่ม let's go อุ้ยมันสามารถใส่ skill ได้ด้วยนี่ ถูกปะ เฮ้ยผมนำมา สวย ไปกันต่อ เฮ้ยด่านนี้ระวังด่านนี้ระวัง ด่านนี้ระวัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยตกน้ำ <laughs> เหี้ยตกน้ำ ค่อยๆเดินไปนะนิ่งกัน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 นิ่ง นิ่งกันนิ่งกันนิ่งสวย โอ้ยเหี้ยแม่งตกน้ำเฉย เฮ้ยสวยงามค่อยๆเดินไปไอ้น้อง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 โอ้โหสวย เฮ้ยสวย สวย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 ไอ้พวกเฮ้ยไอ้เหี้ยตกน้ำอีกแล้วไอ้สัตว์ นิ่งกัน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 นิ่ง นิ่งกัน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 นิ่ง เอาเหี้ยมันเดินไปไหนกันวะนะ ไอ้เหี้ยกูเดินผิดไอ้เหี้ยกูเดินกลับหลังทำไมวะเนี่ย เฮ้ยด่านนี้ยังไม่มีใครชนะเลยอ่ะคนดู เจอด่านนี้ไปยากเลยเป็นไงล่ะ เจองานหยาบเลยรอบนี้ เฮ้ยสวย อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งมีใครชนะนะ อย่าพึ่งนะ ขาดคนอยู่ใช่ไหมอ้าวเหี้ยกูตกรอบ ด่านนี้เล่นยากว่ะ โอ้โห เล่นยากจริงว่ะ พอเลย เดี๋ยวเราไปเล่นด่านอื่นกันดีกว่า โฆษณาจะขึ้นไหมอยากขึ้นนะโฆษณา โอเค โอ้ขึ้นอีกแล้ว RV อีกแล้ว RV อยากให้เป็นสปอนเซอร์เข้าได้นะ เข้าได้นะ <laughs> แม่ง ขึ้นบ่อยด้วยไงประเด็น ป่าทุกคนลองเสี่ยงดวงเสี่ยงใจกันอีกสักรอบนึง เมื่อกี้เราแพ้ทุกคน เมื่อกี้แพ้ได้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ด่านมันยากเกินไปด้วยแหละ ขอด่านง่ายๆได้ไหมโอ้โหด่านเดิมอีกแล้วไอ้เหี้ยแก้เคล็ดอีกแล้ว ไอ้เหี้ยรู้ว่าด่านนี้มันเล่นยากก็ยังจะให้กูแพ้กันเนาะ ยังจะให้กูมาเล่นอีกเนาะ ไป ตั้งสตินะตั้งสติอย่างมีสไตล์นะ เล่นดีๆอึ๊บ อึ๊บนี่ไง ฮึบนี่ไงอึ๊บกระโดดไปจังหวะนี้ ด่านแรกไม่มีปัญหา ค่อยๆไต่ไปครับนิ่งกัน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 นิ่งอุ้ยตกน้ำ Oh my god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  ไปครับทุกคน ฮึบกระโดดไปสวย ฮึบ นิ่งกัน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 นิ่งอุ้ยอุ้ยสวย โอ้นิ่งกัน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 นิ่งอึ๊บอึ๊บ
กันแนงไปแล้วเหรอ
ตานี้เราจะต้องชนะอึ๊บ1 2 3 4ไป1เย้ตานี้เราชนะว่ะ เย็ดลูกเอาเรื่องอ่ะเนี่ยไอ้พวกนี้ไอ้กบเคโลกบเคโลหนิ่งกัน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 นิ่ง เฮ้ยคนชนะมาเต็มแล้วว่ะเดี๋ยวกูทำเอง มาละ อุ้ยชนะว่ะเอาเรื่อง บอกแล้วกูเก่ง ผู้เล่นที่จะเหลือรอดอยู่12คน ด่านต่อไปเจอกับ ด่านอะไรวะขอด่านง่ายๆนะ โหเชี่ยหมานรก <laughs> โอ้เล่นบนรถบัส โอ้โหเล่นบนรถบัสต้องกระโดดใช่ไหม อึ๊บ1 2 3 4 5เฮ้ยไอ้เหี้ยตกไอ้สัตว์เอ้าตกรอบเลยเหรอเวลาตกอะตกรอบเลย เอ้าไอ้เหี้ยมันไม่มีกฎให้บอกว่าไอ้เหี้ยมันห้ามตกอะ เอ้าไอ้เหี้ยผมตกแล้วผมตายเลย อะไรวะ ไอ้เหี้ยอยู่ดีตกแล้วตายเลย เหี้ยกายไม่ยอมเว้ย ออกก่อนไอ้เหี้ยเราตกรอบไปแล้ว เยสเวล3ดำเนินต่อ
ช้อปปี้เทศกาล
โอ้ย Shopee อะไรล่ะเนี่ย <laughs> มาต่อมาต่อมาต่อ เฮ้ยกำลังโหลด ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ต้องขอฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กันด้วยเนาะ กับเกม นี้ เอาหมุนติ้วเลยทีนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้า see you ครับทุกคนเจอกัน